ข้าขอถามพวกแกทุกคน เหตุใดคนดีถึงถูกผูกมัดด้วยศีลธรรมและกฎเกณฑ์ ขณะที่คนชั่วกลับสามารถทำสิ่งที่ต้องการได้
เฮ้ๆเดี๋ยวจะบอกให้ ใครจะไปสนว่าใครดีใครเลวส่งเงินมาให้ข้าไอ้เด็กเปรต เลิกพล่ามได้แล้วในโลกนี้ไม่มีคนดีอยู่ทั้งนั้นแหละ
ก็เพราะกฎไม่ได้มีไว้ผูกมัดความยุติธรรม แต่มีไว้ผูกมัดความชั่ว พวกแกทุกคนจะได้สัมผัส ดังนั้นพวกแกต้องชดใช้ทั้งหมด ข้าจะใช้เส้นทางของข้าฟื้นฟูกฎขึ้นมา ใช้ความชั่วร้ายเพื่อกำจัดความชั่วร้าย และกำจัดทุกอย่างที่ขวางทาง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคสักแค่ไหน
คงตายหมดแล้วแหละ พวกมันเหรออืมพวกเราเนี่ยไปดูสิ